คาถาบูชาพระบัวเข็ม สวดมนต์ให้เมตตารักใคร่ ชอบพอ อุปถัมภ์ค้ำชู เอ็นดูเหมือนลูกหลาน การเงินการงาน ค้าขายสำเร็จ ลุล่วงด้วยดี ด้วยบารมีพระบัวเข็ม หรือพระอุปคุตมหาเถระ ผู้มากด้วยฤทธิ์ พระคาถาพระบัวเข็มนี้ เป็นคาถาดีแต่โบราณ หลวงพ่อสุภากันตสีโล อริยเถระ ผู้มีอายุยืนอายุ 118 ปี ศิษย์หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า และหลวงปู่ศรีทัตแห่งเมืองนครพนม มันภาวนาเจริญสติ อานุภาพศักดิ์สิทธิ์นัก นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุวรรณ ระชะตัง มหาสุวรรณ ระชะตัง อังคะตะเศรษฐี มหาอังคะตะเศรษฐี มิคตะเศรษฐี มหามิคตะเศรษฐี ปุริเศรษสีวา อิตถีวา พรหมณีวา ให้ใจเขาเบาเหมือนนุ่น อย่าให้ขาด หินระยาดอย่าขาดสาย ให้ไหลมาต่อๆ เป็นดั่งน้ำบ่อแก้ว อย่าคลาดแคล้วหยาดเพียงตา พูดด้วยเท้าให้ถูกตา พูดด้วยพญาให้ถูกหน้า พูดด้วยขุนกล้าให้อ่อนใจลง ปลงใจไว้ให้ไหลมาดังทรายไหลแล้ง โอมสวาโหมติด สุวรรณ ระชะตัง มหาสุวรรณ ระชะตัง อังคะตะเศรษฐี มหาอังคะตะเศรษฐี มิคตะเศรษฐี มหามิคตะเศรษฐี ปุริเศรษสีวา อิตถีวา พรหมณีวา ให้ใจเขาเบาเหมือนนุ่น อย่าให้ขาด หินระยาดอย่าขาดสาย ให้ไหลมาต่อๆ เป็นดั่งน้ำบ่อแก้ว อย่าคลาดแคล้วหยาดเพียงตา พูดด้วยเท้าให้ถูกตา พูดด้วยพญาให้ถูกหน้า พูดด้วยขุนกล้าให้อ่อนใจลง ปลงใจไว้ให้ไหลมาดังทรายไหลแล้ง โอมสวาโหมติด สุวรรณ ระชะตัง มหาสุวรรณ ระชะตัง อังคะตะเศรษฐี มหาอังคะตะเศรษฐี มิคตะเศรษฐี มหามิคตะเศรษฐี ปุริเศรษสีวา อิตถีวา พรหมณีวา ให้ใจเขาเบาเหมือนนุ่น อย่าให้ขาด หินระยาดอย่าขาดสาย ให้ไหลมาต่อๆ เป็นดั่งน้ำบ่อแก้ว อย่าคลาดแคล้วหยาดเพียงตา พูดด้วยเท้าให้ถูกตา พูดด้วยพญาให้ถูกหน้า พูดด้วยขุนกล้าให้อ่อนใจลง ปลงใจไว้ให้ไหลมาดังทรายไหลแล้ง โอมสวาโหมติด สุวรรณ ระชะตัง มหาสุวรรณ ระชะตัง อังคตะเศรษฐี มหาอังคตะเศรษฐี มิคตะเศรษฐี มหามิคตะเศรษฐี ปุริเศรษสีวา อิตถีวา พรหมณีวา ให้ใจเขาเบาเหมือนนุ่น อย่าให้ขาด หินระยาดอย่าขาดสาย ให้ไหลมาต่อๆ เป็นดั่งน้ำบ่อแก้ว อย่าคลาดแคล้วหยาดเพียงตา พูดด้วยเท้าให้ถูกตา พูดด้วยพญาให้ถูกหน้า พูดด้วยขุนกล้าให้อ่อนใจลง ปลงใจไว้ให้ไหลมาดังทรายไหลแล้ง โอมสวาโหมติด สุวรรณ ระชะตัง มหาสุวรรณ ระชะตัง อังคตะเศรษฐี มหาอังคตะเศรษฐี มิคตะเศรษฐี มหามิคตะเศรษฐี ปุริเศรษสีวา อิตถีวา พรหมณีวา ให้ใจเขาเบาเหมือนนุ่น อย่าให้ขาด หินระยาดอย่าขาดสาย ให้ไหลมาต่อๆ เป็นดั่งน้ำบ่อแก้ว อย่าคลาดแคล้วหยาดเพียงตา พูดด้วยเท้าให้ถูกตา พูดด้วยพญาให้ถูกหน้า พูดด้วยขุนกล้าให้อ่อนใจลง ปลงใจไว้ให้ไหลมาดังทรายไหลแล้ง โอมสวาโหมติด สุวรรณ ระชะตัง มหาสุวรรณ ระชะตัง อังคตะเศรษฐี มหาอังคตะเศรษฐี มิคตะเศรษฐี มหามิคตะเศรษฐี ปุริเศรษสีวา อิตถีวา พรหมณีวา ให้ใจเขาเบาเหมือนนุ่น อย่าให้ขาด หินระยาดอย่าขาดสาย ให้ไหลมาต่อๆ เป็นดั่งน้ำบ่อแก้ว อย่าคลาดแคล้วหยาดเพียงตา พูดด้วยเท้าให้ถูกตา พูดด้วยพญาให้ถูกหน้า พูดด้วยขุนกล้าให้อ่อนใจลง ปลงใจไว้ให้ไหลมาดังทรายไหลแล้ง โอมสวาโหมติด สุวรรณระชะตัง มหาสุวรรณ ระชะตัง อังคตะเศรษฐี มหาอังคตะเศรษฐี มิคตะเศรษฐี มหามิคตะเศรษฐี ปุริเศรษสีวา อิตถีวา พรหมณีวา ให้ใจเขาเบาเหมือนนุ่น อย่าให้ขาด หินระยาดอย่าขาดสาย ให้ไหลมาต่อๆ เป็นดั่งน้ำบ่อแก้ว อย่าคลาดแคล้วหยาดเพียงตา พูดด้วยเท้าให้ถูกตา พูดด้วยพยาให้ถูกหน้า พูดด้วยขุนกล้าให้อ่อนใจลง ปลงใจไว้ให้ไหลมาดังทรายไหลแล้ง โอมสวาโหมติด สุวรรณ ระชะตัง มหาสุวรรณ ระชะตัง อังคตะเศรษฐี มหาอังคตะเศรษฐี มิคตะเศรษฐี มหามิคตะเศรษฐี ปุริเศรษสีวา อิตถีวา พรหมณีวา ให้ใจเขาเบาเหมือนนุ่น อย่าให้ขาด หินระยาดอย่าขาดสาย ให้ไหลมาต่อๆ เป็นดั่งน้ำบ่อแก้ว อย่าคลาดแคล้วหยาดเพียงตา พูดด้วยเท้าให้ถูกตา พูดด้วยพยาให้ถูกหน้า พูดด้วยขุนกล้าให้อ่อนใจลง ปลงใจไว้ให้ไหลมาดังทรายไหลแล้ง โอมสวาโหมติด สุวรรณ ระชะตัง มหาสุวรรณ ระชะตัง อังคตะเศรษฐี มหาอังคตะเศรษฐี มิคตะเศรษฐี มหามิคตะเศรษฐี ปุริเศรษสีวา อิตถีวา พรหมณีวา ให้ใจเขาเบาเหมือนนุ่น อย่าให้ขาด หินระยาดอย่าขาดสาย ให้ไหลมาต่อๆ เป็นดั่งน้ำบ่อแก้ว อย่าคลาดแคล้วหยาดเพียงตา พูดด้วยเท้าให้ถูกตา พูดด้วยพยาให้ถูกหน้า พูดด้วยขุนกล้าให้อ่อนใจลง ปลงใจไว้ให้ไหลมาดังทรายไหลแล้ง โอมสวาโหมติด สุวรรณ ระชะตัง มหาสุวรรณ ระชะตัง อังคตะเศรษฐี มหาอังคตะเศรษฐี มิคตะเศรษฐี มหามิคตะเศรษฐี ปุริเศรษสีวา อิตถีวา พรหมณีวา ให้ใจเขาเบาเหมือนนุ่น อย่าให้ขาด หินระยาดอย่าขาดสาย ให้ไหลมาต่อๆ เป็นดั่งน้ำบ่อแก้ว อย่าคลาดแคล้วหยาดเพียงตา พูดด้วยเท้าให้ถูกตา พูดด้วยพยาให้ถูกหน้า พูดด้วยขุนกล้าให้อ่อนใจลง ปลงใจไว้ให้ไหลมาดังทรายไหลแล้ง โอมสวาโหมติด สุวรรณ ระชะตัง มหาสุวรรณ ระชะตัง อังคะตะเศรษฐี มหาอังคะตะเศรษฐี มิคตะเศรษฐี มหามิคตะเศรษฐี ปุริเศรษสีวา อิตถีวา พรหมณีวา ให้ใจเขาเบาเหมือนนุ่น อย่าให้ขาด หินระยาดอย่าขาดสาย ให้ไหลมาต่อๆ เป็นดั่งน้ำบ่อแก้ว อย่าคลาดแคล้วหยาดเพียงตา พูดด้วยเท้าให้ถูกตา พูดด้วยพญาให้ถูกหน้า พูดด้วยขุนกล้าให้อ่อนใจลง ปลงใจไว้ให้ไหลมาดังทรายไหลแล้ง โอมสวาโหมติด สุวรรณ ระชะตัง มหาสุวรรณ ระชะตัง อังคะตะเศรษฐี มหาอังคะตะเศรษฐี มิคตะเศรษฐี มหามิคตะเศรษฐี ปุริเศรษสีวา อิตถีวา พรหมณีวา ให้ใจเขาเบาเหมือนนุ่น อย่าให้ขาด หินระยาดอย่าขาดสาย ให้ไหลมาต่อๆ เป็นดั่งน้ำบ่อแก้ว อย่าคลาดแคล้วหยาดเพียงตา พูดด้วยเท้าให้ถูกตา พูดด้วยพญาให้ถูกหน้า พูดด้วยขุนกล้าให้อ่อนใจลง ปลงใจไว้ให้ไหลมาดังทรายไหลแล้ง โอมสวาโหมติด